สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรแพง FC หนุ่มอีครับ มาพบมาพ้อกับบ่าวโทนครับ มื้อนี้ยามมื้อเช้า สวยเติบแล้วครับ ช่างยังบ่มาครับ แต่ว่าแม่ครัวมาแล้ว เตรียมกับข้าวครับพี่น้อง นึ่งข้าว มื้อนี้สิมีเมนูอีหยังพี่น้องก็ท่าเบิ่งเด้อครับเด้อ สำหรับเช้านี้ เปิดน้ำใส่บ่อเมื่อคืน ดอกเตอร์สมพงษ์ไปเข้าไงอยู่ไสเนาะพี่น้อง เนี่ย สมศรีตั้งตารอคอยเธอ ไม่เห็นมา คือถ้ามีกระเบื้องแบบนี้เพิ่นสิเข้าไปซ่อนอยู่ใต้กระเบื้องครับ เนี่ย เพิ่นสิเข้าไปซ่อนอยู่ใต้กระเบื้อง เพราะว่ากระเบื้องมันลอยน้ำเนาะครับเนาะ มันสิมีช่องหายอากาศหายใจ แต่สมศรีเพิ่นสิบ่ลงน้ำครับ เพราะว่าเพิ่นไข่ เพิ่นไข่แก่แล้ว เพิ่นพร้อมไข่แล้ว แต่จั่งใดกบเพิ่นไข่แก่เพิ่นก็บ่ไข่ออกครับ ถ้าเพิ่นบ่ได้เพาะ ถ้าเพิ่นบ่ได้วางไข่ เพิ่นบ่เหมาะ เพิ่นก็สิไข่ อุ้มไข่เพิ่นไว้จั่งซั้นเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดเพิ่นก็บ่ไข่ถิ่มครับ ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC เบิ่งครับพี่น้อง เช้านี้ทีมงานรถตู้ก็จะกลับมาบ้านครับ มากินข้าวมาพักผ่อนอยู่บ้านก่อนเนาะครับเนาะ จั่งค่อยเดินทางต่อ มีหนึ่งแผงครับ แผงโซลาร์เซลล์ชาร์จไฟ เบิ่งบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับพี่น้อง เนื่องจากบ่ได้อัปเดตบ้านให้น้อง บ่ได้อัปเดตบ้านน้องอุ๋งอิ๋งให้พ่อแม่พี่น้อง FC เบิ่งหลายคลิปแล้วครับ มาชมกันว่า มีหยังคืบหน้า มีหยังเปลี่ยนแปลงจั่งใดเนาะครับเนาะ นี่ นี่ครับ แบบบ้านเต็มๆ พ่อแม่พี่น้องก็จินตนาการเบิ่งครับว่า ฝั่งนี้เพิ่นสิเฮ็ดอิหยัง เนี่ย เพิ่นเทคานไว้ เทคานเทพื้นไว้ เพิ่นสิเฮ็ดหยัง ฝั่งนี้เพิ่นสิเฮ็ดหยัง แบบใดขึ้น สิขึ้นจั่งใดต่อ ประมาณนั้นนะครับพี่น้อง ข้าวเขียวแล้วครับ ฝั่งนี้ข้าวเขียวแล้ว รอแต่ฝนครับ ถ้าฝนตกมานี่ สิเป็นข้าวงามเลยครับ นี่คือแบบบ้านเต็มๆครับพี่น้อง นี่ ถ้าแนมไปข้างนี้ก็ ฝั่งนี้ก็สิเป็นยกลอยเนาะครับ ฝั่งนี้ก็สิเป็นชั้นลอย ด้านล่างก็จอดรถครับ เป็นที่โล่งไว้จอดรถ เนี่ย ฝั่งที่ขึ้นคานขึ้นหยังแล้วนี่ครับ นี่คือข้าวเปลือกครับ ปู่เพิ่นเอาข้าวเปลือกมา เพราะว่าดินมันแห้งแล้วเนาะครับเนาะ หลังจากฝนเซาตกไปหลายมื้อ 3-4 มื้อ ดินมันแห้งครับ เหมาะแก่การหว่านข้าวครับตอนนี้ แล้วเอาข้าวเปลือกออกมาแล้วก็คือสิหว่านมื้อนี้ครับ หว่านแล้วก็ปั่นครับพี่น้อง ตอนนี้รถปั่นยังบ่ว่างครับ พุ้นรถปั่นอยู่นาพุ้นครับ อีกนาหนึ่งเนาะ เป็นนาญาติกันครับ นาติดกัน ปั่นนาพุ้นแล้วก็สิมาปั่นนานี่ต่อครับ ก็คือ ทางนี้อย่าเพิ่งหว่านครับ ถ้าหว่านไว้นกกินครับ หว่านไว้แล้วบ่ปั่นนกกินครับพี่น้อง นกกินหมด ก็คือหว่านไปนำ ปั่นไปนำครับ เนี่ย อีกาฝูงนี่ก็เป็นครอบครัวหนึ่งครับ ครอบครัวอีกา พ่อแม่ลูกสี่โตครับ เนี่ย พ่อหนึ่งแม่หนึ่งลูกสองครับ กาสิมีครอบครัวประมาณนี้ครับพี่น้อง แต่คืออีกาบินไปทางใด เนี่ย ครอบครัวใหญ่ครับพุ้น เบิ่งติ มีแปดโตครับ เก้าโต อีกาบินไป ถ้าไปเป็นฝูงคือเป็นธรรมชาติของมันครับ เขาว่าอีกาฮ้อง ถ้ากาฮ้องดูๆ น่ะ สิมีคน เรื่องบ่ดีเกิดขึ้น แต่ถ้ามันฮ้องเป็นฝูงแบบนี้คือบ่มีปัญหาครับ เพราะว่าเป็นธรรมชาติของสัตว์เนาะครับเนาะ อยู่กันรวมกันเป็นฝูง ฮ้องส่งเสียงเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าไปอยู่ตัวเดียว แบบบ่เข้าหมู่เข้าพวก บินไปนำหมู่บ้านนั้นหมู่บ้านนี้แล้วไปฮ้อง อันนั้นน่ะมีลางครับพี่น้อง กา แถวบ้านคือเพิ่นสิฟังเสียงกาครับ ถ้ากาฮ้องเล็งๆ กาฮ้องนำๆ นั่น มีแท้เพิ่นว่า ส่วนนี้นก อันนี้นกอิหยังบ่ฮู้คือกันครับ ตัวน้อยๆ ดำๆ เนี่ย ครับ บรรยากาศ ทีมรถตู้ก็น่าสิมาฮอดอีกประมาณบ่เกินชั่วโมงหนึ่งครับ ออกจากบ้านด่านมานี่ก็ประมาณ 40 กว่าโลเนาะครับเนาะ บ่ไกลครับ ใกล้ๆ จากบ้านด่านมาเมืองศรีเกษก็ 30 โลครับ จากเมืองศรีเกษมานี่ก็ 14-15 กิโลครับ 40 กว่าโลครับ บ่ไกลครับ เป็นระยะทางในการขับรถก็ ถ้าบ่แวะไสก็บ่ถึงชั่วโมงครับ แต่ถ้าแวะก็ชั่วโมงกว่าครับ อาจสิแวะตลาดครับพี่น้องมื้อนี้ ให้พี่น้องชมบรรยากาศ อัปเดตความคืบหน้าของบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเนาะครับเนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ ยังมีเวลาครับในการสนับสนุนเชียร์แชร์เพลงน้ำตาอีหล่าน้อยของน้องอุ๋งอิ๋งเนาะครับ ยังมีเวลาอีกฮอด 9 โมงมื้ออื่นครับ 9 โมงวันอาทิตย์ ยอด 200,000 วิว 2 ล้านวิวนี่คือสิบ่น่ามีปัญหาครับพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้ล้านแตกแล้วครับ ตอนนี้ก็น่าสิล้านกว่าๆแล้ว เกือบ 1,100,000 แล้วครับ ปั่นต่อไปครับพี่น้อง วันนี้วันเสาร์ครับ มื้อนี้วันเสาร์เป็นวันหยุดงานของใครหลายๆคนเนาะครับเนาะ กะพักผ่อนครับ เปิดเพลงน้องฟังไปนำ พักผ่อนไปนำ ทำกิจกรรมวันว่างวันหยุดไปนำ สำหรับบ่าวโทนก็สิไปทำงานต่อครับ เพราะว่าบ่ได้หยุดนำเขาดอก วันหยุดวันจันทร์ครับ สับกาก็บ่ได้สับ งานหลายเลื่อนไปเรื่อยครับพี่น้อง บ่เป็นระบบระเบียบครับ บ่มีหยังแน่นอนครับ งานโรงงาน เอาหยังเอาแน่นอนบ่ได้ครับ แต่บางเรื่องเพิ่นเป๊ะๆครับพี่น้อง กฎกติกาเป๊ะๆ แต่ว่าเวลาจั่งซี้บ่มีเป๊ะนำเฮาดอกครับ แล้วแต่สิเฮ็ด แล้วแต่สิทำ แล้วแต่สิทน อยู่ได้ก็อยู่ เพิ่นว่า ป๊าด คือเว้าเป็นตาเหลือใจแท้ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ขอบคุณทุกการสนับสนุนเนาะครับเนาะ ที่เบิ่งโฆษณา ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับ ช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวโทนเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ สวัสดีครับ